ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line ID motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a Deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะอัปเดตพลังงานปัจจุบันณเวลานี้เลย ตอนนี้เลยที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ โอเคมาดูกัน คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณได้ไพ่ราชินีดาบ Queen of Swords ใช้ไพ่5ใบรู้เรื่อง Strength The Moon แล้วก็2เหรียญ Two of Pentacles 9ถ้วย Nine of Cups โอเคครับคุณกองที่1นะเขาชอบอะไรในตัวคุณอัปเดตพลังงานปัจจุบัน ตีความตามหน้าไพ่เลยนะครับ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ เขาชอบคุณตรงที่คุณมีความเก่งและแกร่งในตัวเอง คุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวชัดเจนราชินีดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม ความว่าราชินีดาบคือหญิงเก่งหญิงแกร่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูก็สลับพลังงานเอาได้เช่นกัน เก่งและแกร่งและพร้อมที่จะลุยกล้าท้าชนกล้าท้าชนกล้าลุยประมาณนี้นะ ใครๆก็ต่างสยบให้คุณเขาก็เช่นกัน ทุกคนไม่ว่าจะเก่งมาจากไหน จะสยบอยู่ใต้อุ้งมือใต้อ้อมกอดของคุณได้เลย แม้แต่คุณมีคนไม่ชอบมีศัตรู คนที่ไม่ชอบคุณศัตรูของคุณก็จะแอบชื่นชมคุณอยู่ลึกๆว่ามันเก่งจังวะ มันแกร่งจังเลยอะไรแบบเนี้ย แม้แต่คนที่ไม่ชอบคุณบางคนยังแอบชื่นชมคุณอยู่ลึกๆเพียงแต่ต่อหน้ามันฟอร์มเยอะ จะมายอมให้กันเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม อันนั้นว่ากันไปเป็นกรณีไป แต่คนรอบข้างเขามองคุณว่าแข็งแกร่ง เขาก็มองคุณแบบนี้เช่นกัน ข้อติงนิดเดียวคือต่อให้คุณเก่งคุณแกร่งแค่ไหนแต่บางด้านคุณยังมีใจที่ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่มันเป็นอารมณ์ที่อ่อนไหวง่าย ภาพลักษณ์คุณดูแข็งแกร่งดูเด็ดเดี่ยวดุดันแต่ลึกๆเอาจริงๆคุณเป็นคนอ่อนไหว ใครมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะเป็นคนอ่อนไหว แล้วมันก็มีดีไง ในดีมีเสียในเสียมีดีคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ข้อดีอีกอย่างของคุณคือคุณเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตได้เก่งมาก ยักย้ายถ่ายเทสิ่งที่ควรนะเรียกว่าใช้คำว่าเหตุการณ์นี้จะต้องใช้คนเท่าไหร่กิจกรรมนี้ใช้เงินเท่าไหร่ไอ้นู่นไอ้นี่คุณจะคิดคำนวณในหัวเสร็จสรรพเลยบริหารคนเป็นบริหารเงินเก่งอะไรแบบนี้จัดการทรัพยากรได้อย่างยอดเยี่ยม คุณเป็นคนแบบนี้หลายคนมีแนวโน้มเป็น CEO เป็นท่านประธานได้เป็นเจ้าของกิจการได้แม้แต่คนทำงานอิสระที่ต้องคุมลูกน้องมีลูกทีมเยอะๆอะไรแบบนี้ได้เช่นกันต่อให้ทำงานคนเดียวคุณก็จะเป็นคนที่บริหารชีวิตตัวเองได้เก่งมากๆนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเห็นและเขาก็เห็นเขาชื่นชมคุณตรงนี้เขาชอบคุณมากๆแล้วถามว่าถ้าจะพัฒนาเป็นความรักได้ไหมหลายคนสงสัย ต้องตอบชัดๆกับกองนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักยังไม่ชัดเจนยังไม่ปรากฏเท่าไหร่ ขอทายว่าถ้าเป็นคนที่กำลังดูกันอยู่ก็ดูกันต่อไปมันอยู่ในขั้นเริ่มต้นชอบกันแต่จะยังไม่พัฒนาอะไรมากนี่คือกองนี้นะ คุณเองก็ช่างเลือก คุณเองก็ช่างเลือกคุณรู้ตัวว่าคุณมีดีอะไรคุณรู้ตัวว่าคุณคู่ควรกับอะไรแค่ไหน คุณเองก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะมีใครผ่านด่านคุณเข้ามาได้ง่ายๆเช่นกันนี่ถูกไหมครับนะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเพิ่มเติมคือ ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยอย่าพยายามปรุงแต่งอะไรที่มากไปกว่านี้หรือไปลดทอนอะไรให้มันน้อยลงกว่านี้ เรียกว่าอย่ามากไปกว่านี้อย่าน้อยไปกว่านี้ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ดีแล้ว ตัวตนของคุณตอนนี้ดีแล้วมัดใจเขาอยู่หมัดเขาชอบตัวตนของคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้มาก balance ชีวิตดีๆต่อไปบริหารจัดการอย่างเก่งกล้าสามารถต่อไปดุเด็ดเผ็ดมันต่อไปราชินีดาบนะเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้เป็นตัวของตัวเองไม่ได้แปลว่าให้ดื้อไม่ได้หัวรั้นหัวชนฝาแต่หมายความว่าชัดเจนในความต้องการของตัวเองชัดเจนในสิ่งที่ทำคุณมาถูกทางแล้วเขาชอบคุณตรงนี้แหละนะคุณกองที่1นะเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะหัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณอัปเดตพลังงานปัจจุบันณเวลานี้ตอนนี้เลยที่คุณดูคลิปนี้เลยนะโอเคคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะให้นับเวลาที่ดูเป็นจุดเริ่มต้น คุณกองที่2คุณได้ไพ่10ไม้เท้า Ten of Wands เก่งและแกร่งแน่ The Fool มีความสุข 6เหรียญ Six of Pentacles ใจบุญนะด้วยนะเนี่ยTemperance ความ balance ความสมดุลสมดุลที่ดี ราชินีถ้วย Queen of Cups น่าทนุถนอม 5 ใบนี้เกี่ยวข้องกันยังไง ใช้ 5 ใบรู้เรื่อง เขาชอบอะไรในตัวคุณหนึ่งเลย คุณเก่งคุณแกร่ง คุณแบกภาระมากมาย คุณเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่อาจจะบ้างานก็ได้ ขออนุญาตใช้คำนี้ไม่ได้ว่านะ บ้างานนี่ถือเป็นคำชมนะคือเป็นคนที่มุ่งมั่นการงานขอใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ใช่บ้างาน เอาเป็นมุ่งมั่นการงานแล้วกันฟังดูดีกว่า <laughs> มุ่งมั่นการงาน รับบทหนักได้ รับภาระหนักได้ เก่งดูเก่งดูแกร่งเกินมนุษย์น่ะทำได้ไงวะเฮ้ยอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงแกร่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นสุดยอดผู้นำองค์กรอะไรได้เลยนะ แล้วแต่ตำแหน่ง บางท่านอาจจะเป็นทำงานใช้กำลังได้ด้วย เช่น นักกีฬา โค้ช เทรนเนอร์ในยิมหรือว่าทำสวนทำเกษตรกรรมอะไรแบบนี้ได้ งานที่ต้องมีออกแรงออกเหงื่ออะไรแบบเนี้ย งานหนักคุณไม่ย่อท้องานหนักแบบนี้ได้ ในขณะที่ต่อให้งานหนักแค่ไหนคุณก็ยังมีความสุขกับชีวิต นี่คือความน่ารักของคุณที่เขาเห็น เขาชอบคุณตรงนี้ด้วยทำงานหนักเก่งการงานยังไม่พอ ยังเป็นคนที่มีความสุข ไม่ว่าคุณจะเจออะไรหนักแค่ไหน คุณยังมีความสุขลันลาได้ยิ้มได้อารมณ์ดีเสมอ ถูกไม่ถูก ตรงไม่ตรง ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ผมเชื่อว่าตรงสำหรับท่านที่เลือกเข้ามาดูคลิปนี้และเลือกไพ่กองนี้ พลังงานเราสัมพันธ์กันบุญสัมพันธ์กันดูต่อกันเลยมา คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนใจบุญด้วย เก่งแกร่งใจดี มีความสุขมีเมตตา คุณชอบช่วยเหลือผู้คน นี่ไง นึกขึ้นได้เลยพอพูดถึงเรื่องใจบุญ บางท่านอาจจะเป็นอาสาสมัครได้จิตอาสาได้กู้ภัยก็ได้นะทำเป็นเล่นไป เก่งแกร่งใจบุญชอบช่วยเหลือผู้คนอาสาสมัครจิตอาสาก็ได้ มีความสุขกับการช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าคุณจะงานหนักแค่ไหน คุณจะ balance ชีวิตได้อย่างดี คุณรู้จักพักผ่อน รู้จักนอนหลับเพียงพอ กินอาหารดีมีประโยชน์ รู้จักออกกำลังกาย ทั้งที่บางท่านอาจจะออกกำลังกายหนักอยู่แล้ว เหนื่อยอยู่แล้วจากงาน แต่ก็ยังแบ่งเวลามาออกกำลังกายต่างหากเพื่อฟื้นฟูสมรรถนะ ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ รวมทั้งระบบภายใน ระบบหายใจ ระบบหัวใจอะไรว่าไป ระบบหมุนเวียนเลือด การทำงานหนักไม่ได้แปลว่าออกกำลังกายแล้วนะ ต้องเข้าใจนะ บางทีทำงานหนักแต่มันหนักเฉพาะส่วน คุณรู้จักออกกำลังกายเพิ่มในส่วนที่เหมาะสม บางท่านเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว แต่ยังเจียดเวลาไปเข้ายิมเพิ่ม ไปวิ่ง ไปปั่นจักรยานอะไรก็ว่าไป หรือพักผ่อนด้วยการจ็อกกิ้งเบาๆอะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าคุณดูแลตัวเองดีอ่ะ มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอกินอาหารที่ดีดูแลตัวเองดีมาก ถ้าเป็นคุณผู้หญิงผมขอทายว่าคุณเป็นคนที่สุขภาพดีมาก หุ่นดีด้วย หุ่นนักกีฬาด้วยในบางท่านดูดีมีเสน่ห์ fit and firm นะ แล้วก็มีความดูน่าทนุถนอมนี่เก่งแกร่ง ดูแลตัวเองดีมีความน่าทนุถนอมด้วย ในมุมน่าทนุถนอมของคุณก็มีไม่ใช่จะเก่งแกร่งอย่างเดียวคุณก็อ่อนโยนอ่อนหวานเป็นนี่คือสิ่งที่เขาชอบมากในตัวคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ราชินีถ้วยความอ่อนโยนอ่อนหวานผู้ชายก็อ่อนโยนได้นี่คือพลังงานรวมถ้าคุณผู้ชายมาดูก็สลับพลังงานเอาได้นะครับผมคุณมีมุมที่อ่อนโยนอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนแอแกร่งซะขนาดนี้นะอ่อนโยนอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนแอแกร่งมาก แกร่งมีความสุขใจบุญด้วยดูแลตัวเองดีแถมมีความอ่อนโยนน่าทนุถนอมในคนเดียวกัน perfect อะเรียกว่า perfect ได้เลยนะ ต่อให้คนเราจะไม่มีความ perfect ในตัวเองก็เถอะแต่คุณสมบัติขนาดนี้ในคนคนเดียวทำให้เขาชอบคุณมากเขาชอบคุณตรงไหนนี่แหละเขาชอบอะไรในตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวคุณเขาชอบ รักษาไว้ให้ดีเป็นตัวคุณแบบนี้ต่อไปอย่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีผมว่าผมไม่ต้องเตือนหรอกคุณรักษาตัวดีอยู่แล้ว คุณดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีมากอยู่แล้วโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้และยินดีด้วยคุณกองที่2โอเคเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณนะใช้ไพ่5ใบรู้เรื่องเช่นเคยคุณกองที่3คุณได้ไพ่ The High Priestess เสน่ห์มาเต็ม อัศวินถ้วย Knight of Cups 6ถ้วย Six of Cups The World โอ้ยดีจังเลย Justice โอเคมาขยายความกันคุณกองที่3นะ FC หลายๆท่านอยากให้พี่มอสอ่านไพ่ให้ยาวกว่านี้ใช้ไพ่เยอะกว่านี้เดี๋ยวไว้ว่างๆโอกาสมาเหมาะจัดให้ตอนนี้ใช้แบบนี้นะครับเหมาะสมแบบนี้พี่มอสพิจารณาแล้วมาดูกัน คุณกองที่3ตีความตามหน้าไพ่เลยว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์แบบไร้เหตุผลเกิดมาก็มีเสน่ห์เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องหล่อสวยจัดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณมีเสน่ห์ในตัวเองลึกลับน่าค้นหาน่าดึงดูดบอกไม่ถูกใครเห็นก็เหมือนต้องมนต์สะกดนี่คือความหมายของ High Priestess ราชินีพระจันทร์ในบริบทนี้นะ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณใครๆก็อยากมายื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณอยากเป็นเพื่อนคุณอยากเข้าหาคุณอยากมารู้จักคุณ คุณเป็นคนดังหรือเปล่าเป็นคนที่มีคนนับถือในสังคมของคุณหรือเปล่าประมาณนี้เขามองออกว่าคุณเป็นคนใจดีเป็นคนใจดีไม่ว่าคุณจะอายุมากจะอายุน้อยคุณดีกับทุกเพศทุกวัย คุณเป็นคนดีเป็นคน nice เป็นคนที่ปฏิบัติดีมีมารยาทใช้ชีวิตดีงามเรียกว่าโคตรดีอ่ะขออนุญาตใช้คำนี้นะโคตรดีอ่ะ เขารู้สึกว่าใครรู้จักคุณนี่โชคดีมาก คุณเป็นคนที่เจอแล้วโชคดีใครเจอคุณคนนั้นโชคดีแบบนี้เลยเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีที่เจอคุณนี่คือหนึ่งสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะ รู้สึกว่าเวลาได้รู้จักคุณแล้วได้พบคุณแล้วชีวิตเขาดีขึ้น บางทีคนเราต่างคนทุกคนต่างมีเซนส์นะมากบ้างน้อยบ้างเขาสัมผัสได้ว่าชีวิตเขาดีขึ้นเมื่อรู้จักคุณ บางทีคุณไม่ได้ไปช่วยอะไรเขาหรอกแต่ว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตการรู้จักซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นโดยอัตโนมัติเขารู้สึกว่าช่วงที่ได้รู้จักคุณเนี่ยชีวิตเขาดีผมใช้คำว่าดีเปลืองมากขออภัยแต่ต้องพูดจริงๆว่ามันดีจริงๆ เราทายตามหน้าไพ่เราไม่ได้อวยส่งเดชอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ต้องเตือนกันอันนี้กองนี้ดีจริงๆแหมใช้คำว่าดีเปลืองมาก <laughs> และคุณรักความยุติธรรมคุณเชื่อถือได้คุณไม่โกหกคุณมีความซื่อสัตย์พูดจาคำไหนคำนั้น นี่คือคุณสมบัติสำคัญที่ไม่ได้หาง่ายๆในผู้คนณปัจจุบันนี้หรือยุคไหนก็แล้วแต่ คนเราอย่างน้อยๆก็ต้องมีการเอาตัวรอดพูดจาบางทีนะเบี่ยงเบนเพื่อเอาตัวรอดหรือเอาประโยชน์ใส่ตนแต่คุณจะไม่ทำแบบนั้นคุณยึดความถูกต้องเป็นหลักตรงเป๊ะถ้าเป็นไม้บรรทัดก็ตรงเป๊ะ ไม่มีผิดเพี้ยนตาชั่งสองข้างเท่ากันเป๊ะแบบนี้เลย ยอมหักไม่ยอมงอถูกว่าไปถูกผิดว่าไปตามผิด นะถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งถึงจะดูแข็งๆในบางกรณีแต่เขาก็ชื่นชมคุณมากนะคุณกองที่3คุณดูมีเสน่ห์โดยบุคลิกภาพนะดึงดูดอยู่แล้วมีเสน่ห์มากมีคนอยากเข้าหาคุณเยอะดูมีมิตรจิตมิตรใจเป็นคนอัธยาศัยดีมีเมตตามีความใจดีแล้วก็ดูมีความเป็นเหมือนผู้นำโชคอ่ะ ใครคบหาคุณโชคดีทุกคนประมาณนี้นี่เขามองเห็นและเขาก็รู้สึกได้ที่สำคัญคุณซื่อสัตย์สำคัญมากตรงนี้ซื่อสัตย์รักความยุติธรรมตามตรงตามหน้าไพ่ไม่ต้องตีความอ้อมโลกชัดๆฟันเปรี้ยงเลย ทุกสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วของคุณกองที่3นี้แหละคือคุณสมบัติที่ดีมากๆของคุณรักษาเอาไว้นะครับอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าเผลอให้ด้านมืดในใจออกมาครอบงำหรือเปลี่ยนนิสัยคุณไปในทางอื่นสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำตอนนี้ดีมากๆอยู่แล้วขอให้คุณรักษาความดีงามแบบนี้ของคุณไว้ทุกสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณคือสิ่งที่เขาชอบครับเขาชอบคุณในตัวตนของคุณดังกล่าวนะครับโอเคครับ